เขาเลย ขอว่าขอตดได้ไหม ตอนที่เขาตดใส่เองใช่ไหมเองก็ไม่ว่าเขา แต่พอเองจะตดเขาตดได้ไหมเพราะทุกวันนี้เองก็ตดจนเหม็นเหม็นเหม็น
เอ้า จะมาเถียงกันเรื่องตดนี่บอก
เขาเขาเหม็นน่ะ
ว่าเวลาเองตดมันไม่เหม็นบอ
อ้าวเอ๊ะเมื่อก่อนเองก็ไม่เคยว่าเขาได้ล่ะ
เขาก็ไม่เคยว่าเองเองก็ไม่เคยว่าเขาได้ล่ะ
ว่าเองขอเขาตดเมื่อก่อนนี้เขาขอตดได้ไหมเขาบอกไม่เอามันเหม็นเองก็ออกไปตดข้างนอกห้องเอ็ก
ว่าตอนไหน อืม
เองออกไปตดข้างนอกห้อง
ใช่เนาะสามสี่ปีแล้วเนาะมัน ขนาดตดยังเหม็นเนาะ
มันเหม็นเองมันไม่หายอ่ะ
ใหม่ๆตด ขนาด ขนาดใหม่ๆนี่ตดใหม่ๆนี่คบใหม่ๆนี่ยังหอม
หอมอะไรเขาไม่เคยว่าตดเองหอม
อืมต
เมื่อก่อนนะเองก็ขอเขาเวลาเองจะตดแต่ตอนนี้เองไม่ขอเองตดเลยมันเหม็นน่ะ
เวลาเองตดใส่เขามันไม่เหม็นบอก
อ่ะอันนั้นมันตดเขาเขาก็ไม่เป็นไร
เออเขาเคยบ่นไหม
ไม่บ่นแต่อันนี้เขาเหม็นน่ะ
เออ เออแล้วเองจะบ่นเขาทำไมล่ะ
เอ้าก็เขาเหม็นอะ
เวลาไอ้ของเองโหมันฮอตไม่ได้ขี่สามสี่เดือนตดทีหนึ่งอึ๊บเขายังไม่เคยบ่นเลย
เอ็กสามสี่เดือนมันไม่ใช่คนแล้วไส้แอบเงินไว้อะไร
แอบเงินอะไร
ทำไมต้องไว้ในกระเป๋าเล็กอะปกติไม่ไว้กระเป๋าเล็กไว้ไว้กระเป๋าเล็กทำไม
มันเป็นสิริมงคล
สิริมงคลอะไรกูก็ละ
รักอะไรเขาไม่เคยขอเงินเองเลยออกจากบ้านอ่ะ
มันน้อยเองเอาเงินก้อนไปแล้วอะ
เอาเขากินอย่างประหยัดได้บางวันเขาก็ไม่ได้กิน บางวันก็ไม่ได้ชื่อซื้ออะไร
เขาก็มีอยู่ในกางเกงเขาเหมือนกันหนึ่งร้อยตั้งแต่วันไหนไม่รู้
มีแต่ซื้อวันนี้อ่ะน้ำปั่นอ่ะ มีแต่เนอแต่เติมน้ำมันมอไซค์แค่นั้นน่ะ
ร้านผู้สาวที่เนาะน้ำปั่นนะ
ร้านผู้สาวตรงไหนร้านสายห้าแก่ จนหมากกระจายหรอก
มันยังไม่หายเหม็นเลยอ่ะ
มันหายตั้งนานแล้วตอนเนี้ยมันเมาน้ำหอมแล้ว
เค้กเขาอยากมีตู้เย็นแบบนี้
อยากมีตู้เย็นแบบนี้ตังค์ทุกบาทสุดตังค์เก็บหมด
โอเค
ต่อไปผมจะทำอย่างนี้ละ
ทำไม
เงินออก YouTube มาถ้าขอเดือนละพัน
จ่ายค่าเน็ตก็หมดแล้วจ้ะ
เอา จ่ายค่าเน็ตมันจะหมดตรงไหนจ่ายค่าเน็ตพันหนึ่ง ขอเดือนละพัน อ่ะทำไมจะไม่ได้
มันไม่พอใช้ดีเค้ก
โอ้ไม่เกี่ยวหรอกเองจะให้เขาขอ เออเองจะให้เขาใช้เดือนละพันหรือว่าเองจะให้ขอขอขอวันละร้อย
เงินละบาทก็ได้
เออ
อยากกินหิวอ่ะ
จะ ไม่งั้นก็โอนเก็บไว้ธกส
เอออย่างนั้น
เงิน YouTube มาก็โอนเก็บโอนเก็บงั้นไม่มีตังค์เก็บหรอก
เออแบบนี้ก็ได้
เดือนไหนได้เยอะก็โอนเข้าสองพันพันห้า ปวดตดว่ะ
ไม่เอาเองไปตกข้างนอก เค้ก
อะไร
ห้ามตด
เวลาเองตดอ่ะ
ถ้าเขาตดไม่เป็นไรแต่เองห้ามต
<laughs>
ด
เกี่ยวหรอก
เขาเมาน้ำหอมอ่ะ
นี่ขนาดเขาตดอ่ะเขายังตดแบบว่า ปลอดโปร่งเองตดอะเองตดในผ้าห่มอ่ะ
ใครตดในผ้าห่มเขาไม่เคย
เองอ่ะ ห่มผ้าด้วยกันถ้าตดนะมันจะไปไหนอ่ะ
เอ้าก็เปิดผ้าออกก็ได้ไหมอ่ะ
โอ้มันก็อุบคือเก่าแหละ ไม่ว่าจะใช่นี่ใช่นี่เขาอย่างเดียวจะใช่นี่เขาหมดตังค์ก็ไม่เหลือหรอก เงินออกก็โอนเข้าเก็บไว้เก็บไว้
เดือนละห้าร้อยบาท อุ้ยเค้ก
ที่เดือนละห้าร้อยอะไรมันก็เดือน
เค้กก็อยากกินยำอ่ะ
เดือนละพัน เดือนไหนเยอะๆห้ามต่ำกว่าพันนะโอนใส่โอนใส่ เดือนไหนได้เยอะก็โอนเข้าพันห้า ไม่งั้นก็ไม่ต้องโอนเข้าก็ได้ไว้ให้เขาเก็บเพราะเองไม่ค่อยได้กินอะไร
เค้กอยากกินยำ
เดือนนึงเงิน YouTube ออกเองก็เอามาให้เขาพันหนึ่ง เงิน YouTube ออกเองเอามาให้เขาพันหนึ่ง อันนี้ผมก็กำลัง สร้างช่องใหม่อยู่นะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามจะสองร้อยละ
วันนั้นร้อยหนึ่ง
ตอนนี้ก็ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะผม ส่วนมากผมจะเอาช่องหลัก ถ่ายก่อนแต่ช่องเล็กเอาไว้แบบเก็บตกเก็บอะไรอย่างงี้นะ ก็มีคนดูดีอยู่ครับก็ผู้ติดตามก็ขึ้นวันละสิบกว่าคน ก็ฝากและฝากแชร์ไปครับ สองช่องทาง นะปวดตัวดีอะ
เค้ก
เวลาตัวเองตดนี่แหละพี่น้อง ไอ้สำคัญเมียมันทำอะไรมันถูกหมดแหละ ขนาดผัวยังตดยังผิดเลย
เหม็นอ่ะ
คนนะมันห้ามได้บ่ห้ามตดนะ นี่ครับมี เอฟ ซี เอาสติ๊กเกอร์มาให้นะครับแต่ผมว่าจะสั่งเขาทำอยู่นะครับมีร้านละ อันนี้สติ๊กเกอร์ เจ แคท ผมผมเคยไปร้านเขาแล้วนะ ตอนนี้ได้ข่าวว่า เจ แคท นี่เปิดร้าน อะไรนะร้านถูกดีแล้ว ไม่เคยได้ไปหาเลยครับ เจ แคท เจ แคท ทำเปิดร้านถูกดีครับตอนนี้เขาก็ขายรถแมคโครไปแล้วมั้ง ผมไปตั้งแต่ จำได้ไปกับพี่ตินนะครับไปเจอแกครั้งแรกเลยนะ ไปกับพี่ติน ไปอ่าอะไรนะ ถ่ายรถเกลียว เวลา ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปหาจานชูอีกนะพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้เอา มอไซค์ไปครับ นี่ครับช่องใหม่
ยังไม่ยังยังไม่ติดอะไรเลยท้ายๆอะ
ร้อยเจ็ดสิบแปดคนแล้วครับนี่ ช่องใหม่นะครับแต่ผมไม่รู้ผมจะเปลี่ยนชื่อใหม่อยู่ ตอนนี้ก็มีจำนวนการดูก็พันกว่าคนแล้วครับวู้เร็วมากเลยเนี่ย ถือว่าเร็วนะ ขนาดคลิปลงมาเช้านี้ครับสี่สิบสี่คนแล้ววู้สมัยผมทำใหม่ๆนี่มันได้ไม่ถึงขนาดนี้นะ ผมทำมาแรกๆอู้ยากมากช่วงแรกๆ กว่าจะได้รายได้กว่าจะอะไร นี้ผมจะว่าช่องนี้จะทำไว้ให้เจ๊นะครับ แล้วผมเอาไปปั้นก่อน
พี่ขอทำเรื่องแบบว่าของกินได้ไหมอะ
ก็ได้จะเป็นไรอันนี้ผู้ติดตามถึงพันคนให้
พี่ชอบเรื่องกินกิน
สร้างก็ได้ ให้มันครบกำหนดมันแล้วค่อยเปลี่ยนชื่อ ค่อยอะไรไหม ส่วนมากผมจะเอาช่องหลักก่อนนะถ่ายครับแต่ช่องอันนี้ก็ค่อยๆทำไปครับเราไม่รีบ เราก็วันวันหนึ่งเราก็ลงคลิปสองคลิปเราก็ลงไปครับ ค่อยๆทำไปนะ ทำไปเรื่อยๆครับ แต่เราก็มีช่องหลักอยู่แล้ว ไม่แน่หรอกอาจผมจะทำสองช่องแล้วก็ให้เจ๊ทำอีกช่องหนึ่งไม่แน่เรารอดูก่อนนะ แต่นี่เป็น Gmail ของเขานะครับ โอเคครับคลิปนี้ฝันดีครับนอนละบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ กับทีมงานครับ